7 ความจริงของชีวิตที่คุณจะเข้าใจเมื่อก้าวเข้าสู่วัยชรา แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ชีวิตของคนเรานั้นเปรียบเสมือนการเดินทางไกล ในช่วงต้นของชีวิต เราเต็มไปด้วยพลัง ความฝัน และความหวัง เราวิ่งตามเป้าหมาย ใช้พลังทุกหยดเพื่อไขว่คว้าความสำเร็จ เรามักมองไปข้างหน้า โดยไม่ทันได้หยุดมองสิ่งรอบตัว แต่เมื่อเราเดินทางมาไกลพอ ก้าวเข้าสู่วัยชรา เราเริ่มหันกลับไปมองเส้นทางที่ผ่านมาอย่างช้าๆ เสียงหัวใจจะค่อยๆเบาลง จังหวะชีวิตจะเนิบช้าลง แต่ความเข้าใจจะลึกซึ้งมากขึ้น วัยชราไม่ใช่จุดจบของชีวิต หากแต่เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เรียนรู้ความจริงบางอย่าง ที่วัยหนุ่มสาวไม่เคยสังเกต หรืออาจไม่เคยเข้าใจ บทเรียนเหล่านี้ไม่ได้มาจากห้องเรียนหรือหนังสือเล่มใด แต่เกิดจากประสบการณ์ จากรอยยิ้มและน้ำตา จากการมีชีวิตอยู่จริงๆ ในบทความนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 7 ความจริงของชีวิต ที่คุณจะเข้าใจเมื่อก้าวเข้าสู่วัยชรา ความจริงที่บางครั้งอาจเจ็บปวด แต่กลับทำให้หัวใจสงบและอ่อนโยนยิ่งขึ้น ขอให้คุณเปิดใจและเดินทางไปกับเรา ด้วยหัวใจที่พร้อมจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น 1. สุขภาพคือทรัพย์สินที่สำคัญที่สุด ในช่วงวัยหนุ่มสาว หลายคนมักใช้ร่างกายอย่างไม่ระวัง นอนดึก ทำงานหนัก กินอาหารตามใจ พร้อมบอกตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยพัก เดี๋ยวค่อยดูแล แต่เมื่ออายุมากขึ้น เราเริ่มรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย การลุกจากเตียงไม่คล่องเหมือนเดิม ข้อเข่าเริ่มส่งเสียงร้อง หรือแม้แต่การหายใจที่เคยเป็นเรื่องธรรมดา ก็กลายเป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจ เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราจะตระหนักว่า เงินทองหรือความสำเร็จที่เคยไล่ตามมาเกือบทั้งชีวิต อาจไม่มีค่ามากไปกว่า การสามารถเดินไปเปิดหน้าต่างในตอนเช้า หรือการกินข้าวได้ด้วยตัวเองอย่างไม่เจ็บปวด สุขภาพไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือสิ่งที่อยู่กับเราทุกวัน เราจะรู้ซึ้งถึงคุณค่าของมัน ก็ต่อเมื่อเริ่มสูญเสียมันไปทีละน้อย ความเจ็บป่วยแม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตที่เคยสดใส ให้กลายเป็นวันเวลาที่เงียบเหงาและทุกข์ทรมาน และนั่นเองคือเหตุผลว่าทำไมเมื่อเข้าสู่วัยชรา สุขภาพจึงกลายเป็นทรัพย์สินที่ล้ำค่ามากกว่าทองคำหรือทรัพย์สินใดในโลกนี้ เพราะสุขภาพที่ดีคือพื้นฐานของความสุข คือความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างอิสระ และคือของขวัญที่เราควรมอบให้ตัวเองตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่วันใดในอนาคต 2. เวลาเดินเร็วขึ้นกว่าที่คิด เมื่อยังเป็นวัยหนุ่มสาวหรือวัยทำงาน เรามักจะรู้สึกว่าเวลานั้นมีอยู่อย่างไม่สิ้นสุด วันพรุ่งนี้ยังมีอีกมาก ปีหน้าเรายังสามารถวางแผนและทำสิ่งต่างๆได้เสมอ แต่เมื่ออายุมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วัยชรา เราจะเริ่มรู้สึกได้ชัดเจนว่า เวลานั้นผ่านไปเร็วเหลือเกิน1 ปีในวัยเด็กอาจดูยาวนาน แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น1 ปีกลับกลายเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ที่เหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวาน ความทรงจำในอดีตหลายอย่างอาจยังคงชัดเจนอยู่ในใจ แต่ระยะเวลาที่ผ่านไปนั้นไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราจะเริ่มหันกลับไปมองสิ่งที่เคยคิดว่าจะทำในอนาคต แล้วพบว่าหลายสิ่งยังไม่ได้เริ่มต้นหรือเริ่มต้นช้าเกินไป สิ่งนี้สอนให้เราเข้าใจว่าการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าในแต่ละวันเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการรอคอยวันพิเศษ เพราะบางทีวันธรรมดาในวันนี้อาจกลายเป็นความทรงจำที่งดงามที่สุดในวันหนึ่ง การเลือกใช้เวลาร่วมกับคนที่รัก การพูดคุยกับเพื่อนเก่า หรือการนั่งมองท้องฟ้าอย่างเงียบสงบ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีคุณค่าอย่างยิ่ง เมื่อเรารู้ว่าเวลาไม่มีวันย้อนกลับ ดังนั้นจงใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้เต็มเปี่ยมด้วยความหมาย อย่ารอให้วันพรุ่งนี้มาถึง หากวันนี้ยังสามารถทำสิ่งดีๆได้ จงทำเลย เพราะเมื่อเราแก่ขึ้นอีกปี เราจะดีใจที่เคยลงมือทำ แทนที่จะเสียใจที่ยังไม่ได้เริ่ม 3. ความสัมพันธ์มีค่ามากกว่าวัตถุ ในช่วงวัยหนุ่มสาว หลายคนอาจเคยตั้งเป้าหมายไว้กับชีวิตว่า ต้องมีรถคันใหม่ ต้องมีบ้านหลังใหญ่ ต้องมีทรัพย์สินเงินทองไว้ใช้จ่ายอย่างไม่ขาดมือ และเมื่อเรามีสิ่งเหล่านั้นในมือ เรามักรู้สึกภูมิใจว่าชีวิตประสบความสำเร็จ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยชรา สิ่งที่เคยคิดว่ามีค่ามากมาย กลับค่อยๆจางหายไปจากความรู้สึก รถอาจเก่า บ้านอาจเงียบ เงินทองมากมายก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจ สิ่งที่มีความหมายมากขึ้นในวัยนี้ กลับกลายเป็นความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การได้พูดคุยกับลูกหลาน การได้ใช้เวลานั่งหัวเราะกับเพื่อนเก่า หรือแม้แต่การจับมือกันเงียบๆกับคู่ชีวิต กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดในวันนั้น เสียงหัวเราะ เสียงทักทาย และความห่วงใยจากคนใกล้ตัว มีพลังมากกว่าสิ่งของมีค่าใด ๆ ในโลก เราเริ่มเข้าใจว่า ของที่ซื้อมาเก็บไว้ แต่คนที่เรารักต้องดูแลก่อนที่จะสายเกินไป วัยชราสอนให้เราใส่ใจหัวใจมากกว่าสิ่งของ และรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีคือสมบัติล้ำค่าที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน 4. การให้อภัยคือของขวัญให้ตัวเอง เมื่อเราอายุมากขึ้น เราจะเริ่มรู้ว่า การแบกความโกรธ ความเสียใจ หรือความเจ็บปวดจากอดีตไว้กับตัวเองตลอดเวลา ไม่ได้นำพาความสุขมาให้เลย บางครั้งเราโกรธคนที่ทำร้ายเรา โกรธคนที่ไม่เข้าใจเรา หรือเสียใจที่ไม่ได้รับสิ่งที่เราคิดว่าเราสมควรได้รับ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เรากลับพบว่าความรู้สึกเหล่านั้นกลายเป็นภาระที่เราต้องแบกไว้เพียงลำพัง และมันหนักขึ้นเรื่อยๆ ในวัยชรา เราจึงเริ่มเข้าใจว่า การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ ไม่ใช่การลืม หรือปล่อยให้คนอื่นลอยนวล แต่การให้อภัยคือ การยอมรับว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ และเลือกที่จะไม่ให้มันควบคุมความสุขของเราในวันนี้ การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง ให้เป็นอิสระจากความเจ็บปวด คือการเลือกที่จะสงบและมีความสุขในปัจจุบัน โดยไม่ต้องรอให้ใครมาขอโทษ เมื่อเรายกโทษให้ใครสักคน บางทีคนที่ได้รับของขวัญนนั้นก่อนใคร อาจไม่ใช่เขา แต่คือตัวเราเอง 5. ความสุขอยู่ในเรื่องธรรมดา ในช่วงวัยหนุ่มสาว หลายคนอาจเคยคิดว่า ความสุขคือการได้ไปเที่ยวไกลๆ การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือการได้ครอบครองสิ่งของมีค่า เช่น รถหรูหรือบ้านหลังใหญ่ แต่เมื่อชีวิตเดินทางมาถึงวัยชรา เราจะเริ่มมองเห็นว่า ความสุขจริงๆ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ มันอาจซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เราเคยมองข้ามในทุกๆวัน แค่ตื่นขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงนกร้อง ได้เห็นแสงแดดอ่อนๆยามเช้า ได้จิบกาแฟร้อนๆบนระเบียงบ้าน หรือได้ยินเสียงลูกหลานหัวเราะอยู่ในบ้าน สิ่งเหล่านี้คือความสุขแท้จริงที่เงินซื้อไม่ได้ บางครั้งการได้นั่งเงียบๆใต้ร่มไม้ ปล่อยความคิดล่องลอย หรือแค่ได้พูดคุยกับเพื่อนเก่าทางโทรศัพท์ ก็สามารถเติมเต็มหัวใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความสุขไม่จำเป็นต้องเกิดจากความสำเร็จ แต่มันสามารถเกิดขึ้นจากความสงบ และการมีอยู่ของช่วงเวลานั้นๆ เมื่อเรายอมรับว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเหมือนเมื่อก่อน เราจะพบว่าความสุขไม่ได้ไปไกลเลย มันอยู่ใกล้ตัว อยู่ในทุกจังหวะลมหายใจ เพียงแค่เรายอมช้าลง และเปิดใจมองให้เห็น 6. ความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่คือส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อก้าวเข้าสู่วัยชรา หลายคนเริ่มคิดถึงคำว่าความตายบ่อยขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะมันอยู่ใกล้กว่าที่เคย เป็นความใกล้ที่ทำให้เราเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต ในวัยหนุ่มสาว เรามักจะใช้ชีวิตราวกับเวลามีไม่สิ้นสุด แต่เมื่ออายุมากขึ้น เราจะเริ่มตระหนักว่า ทุกลมหายใจคือของขวัญ และทุกวันคือโอกาสสุดท้ายที่ควรใช้ให้ดีที่สุด เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความตายจะไม่ใช่สิ่งที่น่าหวาดกลัวอีกต่อไป มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวงจรชีวิต เหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นเพื่อให้ต้นไม้เติบโตใหม่ เหมือนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเพื่อขึ้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ เมื่อยอมรับว่าความตายคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกชีวิต เราจะหยุดต่อต้านและเริ่มใช้เวลาที่เหลืออย่างมีความหมาย เราอาจกลับมาทบทวนว่าสิ่งใดสำคัญจริงๆในชีวิต และเลือกโอบกอดช่วงเวลาที่มีอยู่อย่างเต็มที่ บางครั้งการยอมรับความตายทำให้เรารักชีวิตได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เคย 7. การมีจุดมุ่งหมายเล็กๆทำให้ชีวิตยังมีไฟ แม้ร่างกายจะเปลี่ยนไปตามอายุ แม้พลังงานในแต่ละวันจะลดลง แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถจุดประกายให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ ก็คือการมีเป้าหมายเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่หรืออลังการ บางครั้งแค่การตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตั้งใจว่า วันนี้จะรดน้ำต้นไม้ จะลองทำอาหารสูตรใหม่ หรือแม้แต่จะโทรหาเพื่อนเก่าสักคน สิ่งเหล่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวใจเรายังรู้สึกอบอุ่น จุดมุ่งหมายเล็กๆ เหล่านี้ช่วยให้วันธรรมดากลายเป็นวันที่มีความหมาย มันคือแรงบันดาลใจเล็กๆ ที่ผลักดันให้เรายังคงลุกขึ้น ยังคงยิ้มได้ และยังรู้สึกว่าชีวิตของเรายังมีคุณค่า หลายคนเมื่อเข้าสู่วัยชรา อาจรู้สึกเหมือนไม่มีใครต้องการ หรือชีวิตหมดหน้าที่แล้ว แต่นั่นไม่จริงเลย เพราะคุณยังสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกหลาน ยังสามารถเป็นแสงไฟเล็กๆ ให้กับคนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุด คุณยังสามารถเป็นความสุขให้กับตัวเอง ชีวิตไม่จำเป็นต้องวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว บางครั้งการก้าวช้าๆ อย่างมีเป้าหมาย ก็ทำให้ทุกก้าวมีความหมายยิ่งกว่า วัยชราไม่ใช่จุดจบของชีวิต หากแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการสรุปบทเรียนอันยาวนาน ที่มนุษย์คนหนึ่งได้ผ่านร้อนผ่านหนาว สะสมประสบการณ์ทั้งสุขและทุกข์ จนเกิดเป็นความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในธรรมชาติของชีวิต เมื่อมาถึงจุดนี้ เราจะเริ่มมองเห็นว่า สิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญในอดีต อาจเป็นเพียงภาพลวงตาแห่งความเร่งรีบ ความคาดหวัง และความหลงใหลในโลกภายนอก สุขภาพที่เคยมองข้าม กลายเป็นสิ่งล้ำค่าที่แม้แต่ทรัพย์สินก็มิอาจซื้อคืน ความสัมพันธ์ที่เคยละเลย กลับกลายเป็นที่พึ่งทางใจ ในวันที่เราต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆ การให้อภัยที่เคยคิดว่าเป็นการยอมแพ้ กลับกลายเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการทางใจ ในขณะเดียวกัน เราจะเริ่มมองความตายไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความสงบ ยอมรับและเข้าใจ สิ่งเหล่านี้คือผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ผ่านการเรียนรู้ที่มิได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลรวมของการใช้ใจ รับรู้โลกมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา และในวาระสุดท้ายของชีวิต สิ่งที่คนเราต้องการไม่ใช่ชื่อเสียงหรือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่คือการได้ใช้เวลาที่เหลืออย่างมีเป้าหมายเล็กๆ ได้ตื่นเช้ามาเพื่อดูแลสิ่งที่รัก ได้พูดคุยกับใครสักคนอย่างจริงใจ และได้ใช้ลมหายใจอย่างมีความหมาย จนถึงวินาทีสุดท้าย เพราะฉะนั้น หากคุณอยู่ในวัยนี้หรือกำลังเข้าใกล้ ขอจงภูมิใจเถิดว่า คุณได้เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่ชีวิตพร้อมจะมอบความเข้าใจอันงดงามให้แก่คุณแล้ว ถ้าคุณชอบบทความนี้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ